ตอนนี้เราอยู่กันที่ CJ
CJ MORE นะคะ
MORE นะคะ ก็เราตามมาให้กำลังใจพี่ฟรีนกับน้องเบคนะงานนี้
อืม
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวบอกก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 1:30 ที่เรามาถึง
น้องๆมีใครที่อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ
แฟนคลับใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ
CJ
CJ MORE นะคะ
MORE นะคะ ก็เราตามมาให้กำลังใจพี่ฟรีนกับน้องเบคนะงานนี้
อืม
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวบอกก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 1:30 ที่เรามาถึง เรามาถึงประมาณ 1:30 นะคะก็พอดีว่างานนี้เป็นงานปิดเนาะเขารับแค่
ค่ะ อืม
80 คน แล้วก็จะไม่ได้มีแค่น้องด้วย ก็คือมีศิลปินอีก 2 ท่านมาด้วยนะคะ
ใช
ก็คือจะมี
่
2 ด้อมเนาะ วันนี้เราก็เลยรีบมากัน เพราะว่าเรากลัวจะไม่ทัน 80 คน ตอนแรกอะ
ค่ะ
เรา
ตอนแรกกะว่าจะมาตอนตี 3
หรือตี 5 เรานี้แหละ
อะไรประมาณนี้
แล้วทีเนี้ยตื่นมาเที่ยงคืน
อ่า
แล้วมีน้องไลน์มาบอกว่า พี่หนึ่งมีคนมาแล้วตอนเที่ยงคืน คือแบบโอ้โห เราก็เกิดมายังไม่เคยอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าไวขนาดนี้เลย เราก็เลยรีบออกมาเลยค่ะ
อ่า
แล้วจริงๆวันเนี้ยวันที่ถ่ายวันเนี้ยค่ะ ก็คือตรงกับวันเกิดหนึ่งด้วย ก็เลยแบบอยากมาเจอน้องอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แพทก็คือ พาทุกแยก
เราพูดไม่ได้สิ
ทำไมอ๋อ
<laughs> ไม่ได้สิ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก มันกลางคืนนางดูรถแล้ว
ไม่ได้เราทำ <chuckles> เดี๋ยวไปตัดออก
<laughs> โอเค
เออ
ก็แพทก็คือบิดมาให้แบบ
ก็รีบรีบมา อ่า มันมีคนุแบบลุกลี้ลุกลนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ส ดๆ อุ๊ยมันแบบ มันกลัว ไม่ทัน คือมันกลัวไม่ทันวันเที่ยงคืนแล้วตอนแรกเราคุยกันไว้ไม่ตี 3ก็ตี 5จริงๆตอนแรกมองไว้ตี 5ด้วยว่าแบบ ชิลๆเท่านั้นแหละเป็นไงล่ะเที่ยงคืนมีคนมาถึงแล้วโอ้โห
ตอน
ตะบี้ตะบันตาเหลือกมาถึงนี่เลย
เออ
แต่ก็โอเคเราทันเนาะเพราะว่า
ตอนเนี้ยที่เรามาถึงอ่ะมันมีคนอยู่ก่อนหน้าเราประมาณ20กว่าคิวอืมประมาณเนี้ย
ประมาณ 20ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะ
ก็รวมด้อมอื่นด้วย
ใช่ใช่ก็ โอเค ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ หน้างานก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่มีป้ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต่อคิวตรงนี้ค่ะ คือตอนนี้ตอนที่หนึ่งมาเนี่ยมีประมาณเกือบ20 คนแล้วล่ะ ก็คือนั่งอยู่ในนู้น อาจจะยังไม่เห็นเนาะ เพราะหนึ่งออกมาถ่ายตรงนี้ให้ดู โอเค ก็ <laughs> รอไปนะ ยัน 9 โมงเช้าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมนิวชัยพลครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานในวันนี้ครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ กับท่านผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ พี่ๆสื่อมวลชน รวมไปถึงแฟนคลับด้านหลังนะครับ ที่มากันอย่างพร้อมเพรียงเลย รวมไปถึงแฟนคลับที่ดูผ่านทางไลฟ์ของเราในขณะนี้ด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนครับดูกันจนจบนะครับ อยู่กันจนถึงสุดท้ายเลย เพราะวันนี้ครับทาง CJ MORE เขาจัดแน่นจัดเต็มจริงๆครับ มีกิจกรรมเพียบ โปรโมชั่นก็มีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงเซอร์ไพรส์ก็มีมาให้ทุกคนแน่นอนครับ เพราะวันนี้ครับ นี่คืองานแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญเฉลิมฉลอง 18 ปี CJ MORE ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันครับ แฟนคลับด้านหลังครับ ผมอยากถามนิดนึงว่าวันนี้ทราบไหมครับว่าคู่จิ้นคู่ไหนมาครับ ใครมานะครับ ฟรีนเบคกับเฟิร์สเข้าตังนะครับ ขอเสียงแฟนคลับสักนิดหนึ่งได้ไหมวอร์มเสียงให้น้องๆได้ยินหน่อยครับ ขอเสียงแฟนคลับหน่อยครับ ถ้าอย่างนั้นครับ ขอเชิญพบกับฟรีนเบคกี้แล้วก็เฟิร์สเข้าตังได้เลยครับ ฟรีนเบคมาแล้วนะครับ ฟรีนเบคครับ ขอเสียงฟรีนเบคหน่อยครับ ตามมาติดๆด้วยเฟิร์สเข้าตัง ขอเสียงให้เฟิร์สเข้าตังหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้มาพร้อมแล้วนะครับ บนเวทีทั้ง 4 ท่าน ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ ฟรีนเบคกับเฟิร์สเข้าตัง สวัสดีฟรีนเบคกี้แล้วก็เฟิร์สเข้าตังอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ให้น้องๆทั้งคู่แนะนำตัวเองกันหน่อยสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
นี่แค่คนแรกนะครับ นี่แค่คนแรก
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
นี่แค่คู่แรกนะครับ นี่แค่คู่แรกคู่ต่อไปครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ
สวัสดีครับข้าวตังครับ โอ้โห เรียกได้ว่าภายในนี้เป็นแค่แฟนคลับส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ มีด้านนอกที่ต้องบอกบริเวณเราจำกัดจริงๆ แล้วก็รวมไปถึงคนที่ดูทางไลฟ์อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ผมเชื่อเลยว่าแฟนคลับน้องๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้ว ดูไลฟ์อยู่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ น้องๆครับเป็นยังไงบ้างครับกับ teaser เปิดตัวเมื่อสักครู่นี้กับงาน CJ 18 ปีครับ น้องๆเห็นหรือยังชอบกันไหมครับ
น่ารักนะ
ดีครับ
น่ารัก
น่ารักมากเลยนะ น่ารักไหมครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มีการแอบใบ้ก่อน ใบ้ว่าจะมีใครเป็น 2 คู่จิ้นที่จะมาร่วมงานกับทาง CJ MORE ของเรา โดยที่เราเนี่ยเป็นภาพของเงาสีดำถูกต้องไหมครับ
ครับ
เป็นเงาสีดำแล้วก็ให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาลองเดากันดูว่าใครจะมาร่วมงานกับทาง
ครับ
CJ MORE แต่ครับ
ทำไมล่ะครับ
แต่มีคนหนึ่งโป๊แตก ถูกต้องไหมครับ ดันไปกดรีทวีตเฉยเลย มือไวมาก
คือมันก็ไม่เชิงโป๊ครับเพราะว่าจริงๆเหมือนผมเห็นทาง
ครับ
CJ MORE ลงถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยก็เอ๊ะเงาคุ้นๆผมจำได้ว่าเราไปถ่ายงานชิ้นนี้มา
ครับ
ผมก็เลยด้วยความที่แบบเราทำงานมาเราอยากแชร์งานของตัวเองเราก็เลยกด retweet ครับแล้ว
ก็เลยรีทวีตอยากจะให้ทุกคนได้แบบได้เห็นผลงานของเรา
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอ้าวโป๊ะเหรอหรืออะไรหลังจากนั้นผมก็เลยรีบ unretweet ไปครับผม
ก็เป็นการแซวๆกันนะครับว่าโป๊แตกนิดนึงแต่จริงๆไม่ใช่น้องเฟิร์สก็อยากจะแชร์ผลงานที่ตัวเองไปร่วมมานั่นเอง
ครับ ครับ
เขาตังเห็นไหมครับว่าเฟิร์สเขารีทวีต
ครับ เห็นครับเห็นครับจริงๆเห็นมันขึ้นในทวิตแล้วก็แคปส่งมาให้เฟิร์สครับ
ครับ
ใช่ทีนี้เราเห็นแล้วเราก็แคปส่งให้เขาใช่ไหมแล้วพอเราเข้าไปดูทวิตอีกทีอ่ะอ้าวรีแล้วเหรอ
แล้วเราทำยังไงเรารีบ้างไหมหรือว่าไปบอกเขาลบก่อนลบก่อนให้แฟนคลับเขาเดาก่อน
ไม่ได้บอกครับเราปล่อย
ปล่อยไปเลยปล่อยจอยเลย
ครับผม
ปล่อยจอยเลยนะครับแต่ท้ายสุดผมว่ายังไงแฟนคลับก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใครนะครับถ้าเกิดเป็นแฟนคลับตัวจริงยังไงแค่เห็นเงาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเฟิร์สเข้าตังหรือว่าฟรีนกับเบกกี้นั่นเองน่ารักมากผมบอกเลยว่านี่คือแบบเป็นความน่ารักของทางศิลปินแล้วก็แฟนคลับเลยนะครับที่ช่วยกันรีทวีตวันนั้นผมได้ข่าวว่าขึ้นเทรนด์เหมือนกันนะแค่เปิดตัวนิดเดียวเองก็ขึ้นเทรนด์
ครับ
Twitter แล้วนะครับหลังจากเปิดตัวคู่จิ้นไปกระแสตอบรับของเราดีเป็นอย่างมากเลยเราเลยถามต่อไปครับว่าอยากจะให้แฟนคลับเนี่ยลองเลือกสินค้าใน CJ MORE หน่อยมาซื้อให้กับ 2 คู่จิ้นของเราแฟนคลับอยากจะซื้ออะไรให้กับคู่จิ้นของเราซึ่งสิ่งที่ตอบมาเยอะมากๆเลยแฟนคลับครับซื้ออะไรให้ฟรีนเบกกี้ดีครับแปรงสีฟันซึ่งมีการทวีตกันเยอะมากเรื่องของแปรงสีฟันทำไมต้องแปรงสีฟันครับเพราะต้องแปรงฟันกันฟรีนเบกกี้ครับทำไมต้องเป็นแปรงสีฟันครับ
ก็เราตื่นเช้ามาเราก็ต้องแปรงฟันใช่ไหม
พอตื่นเช้ามาเราก็ต้องแปรงฟันกันนะครับ
ชอบแปรงฟันค่ะ
ชอบแปรงฟัน
ใช่
แปรงเองหรือว่าแปรงให้กันด้วยครับ
แปรงเองค่ะ
แปรงเองนะครับแปรงฟันแปรงฟันนะครับก็ต้องแปรงฟันแต่ส่วนของเฟิร์สข้าวตังก็จะเน้นเกี่ยวกับถ้าเฟิร์สข้าวตังต้องซื้ออะไรให้ครับ อาหารแมวเพราะอะไรต้องเป็นอาหารแมวครับเลี้ยงแมวด้วยกันหรือว่า
จริงๆเลี้ยงแมวครับเลี้ยงแมวใช่
ครับ
เลี้ยงด้วยกันหรือว่าเลี้ยงแยกกันเลี้ยง
ครับ
เป็นข้าวตังเลี้ยงครับ
ข้าวตังเลี้ยงครับ
ชื่อแมวชื่ออะไรครับ
ครับ มันโถครับ
มันโถ
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นอาหารแมวแล้วบางคนก็บอกว่าที่ลับเล็บแมว
ครับที่รับเล็บแมวครับเอาไว้ให้หมันเขี้ยวครับมีตัวชื่อหมันเขี้ยวครับ
อ๋อ
มันหวานจอยหวานจอยเพื่อนอีกตัวชื่อหวานจอย
อ๋อ
หวานจ๋อย
<laughs> หวานจ่อยครับ
ใช่ครับหวานจอยกับมันโถครับ
กับมันโถนะครับก็เป็นแมวนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมีอีกหลายสินค้านะครับที่หลายๆคนเนี่ยทวีตกันเข้ามาว่าอยากจะซื้อให้กับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่า
ครับ
ทุกสินค้าที่ทุกคน พิมพ์เข้ามารีทวีตเข้ามานะครับทาง CJ MORE ของเรามีทุกอย่างเลยนะครับครบกว่าถูกกว่าแล้วก็คุ้มกว่านะครับอย่าลืมนะจบงานนี้ก็สามารถไปหาซื้อของกันได้นะไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันอาหารแมวนะครับยากันยุงกาแฟเย็นลิปสติกสินค้าไลฟ์สไตล์ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ CJ MORE ด้านหน้านี้เลยครับแอบแวะไปขายของนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกับน้องๆอีกยาวเลยเดี๋ยวเชิญน้องๆมาด้านหน้านิดนึงครับขอทีมงานครับขอเก้าอี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันแบบยาวๆเลยดีไหมครับ แฟนคลับถ่ายรูปกันให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยเชิญนั่งได้เลยนะครับน้องๆครับ น้องๆครับก่อนอื่นเลยอยากจะถามความรู้สึกก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่วีครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า CJ MORE เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับคู่จิ้นแล้วจากคู่จิ้นล่ะครับ ฟรีนกับเบกกี้ก่อนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ CJ MORE ในครั้งนี้ครับ
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ใช่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะก็ภายในงานก็น่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ตื่นเต้นเนาะ
CJ MORE ค่ะ
ขอบคุณที่เลือกชีเล็กมาเป็นส่วนหนึ่งละค่ะ
เฟิร์สกับข้าวตังเหรอครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ CJ MORE ครับแล้วก็แอบ มีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็
ครับ
ดีใจมากครับ
คือต้องบอกว่านอกจากกิจกรรมที่เรามาร่วมงานกันในวันนี้เรายังมีกิจกรรมที่จะต่อยอดไปอีกถูกต้องไหมครับเฟิร์สครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆ รู้สึกดีใจอย่างที่ข้าวตังบอกเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทาง CJ MORE มากนะครับที่เลือกพวกเราทั้งคู่มานะครับ ก็อย่างที่ข้าวตังบอกเลยครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆไปทำร่วมกับทุกคนครับ เป็นกิจกรรมผมบอกได้เลยไหมเนะครับ
ได้เลยครับเฟิร์สครับ เฟิร์สจะบอกกันนะครับฟังให้ดีนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์กับแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
ครับจริงๆจะบอกเลยตอนแรกแต่ว่ากลัวโป๊อีกก็เลยถามพี่ก่อน
เชิญเลยครับเฟิร์สครับเชิญเลยครับ
ครับก็พวกเรานะครับเป็นกิจกรรมที่จะพาทุกคนไปทำความดีแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆครับผม
คือต้องบอกว่าทั้ง4คนนี้นะครับจะพาแฟนคลับผู้โชคดี 80 ท่านนะครับ 80 ท่านด้วยกันไปทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ ไปทำกิจกรรมอะไรเฟิร์สบอกได้ไหมครับ
จริงๆ ถ้าบอกเลยจะไม่โป๊อีกใช่ไหมครับ
ไม่โป๊ครับไม่โป๊ครับวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยเป็นงานเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยว่า หลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างกับเฟิร์สข้าวตังแล้วก็ฟรีนเบคกี้ครับ
ครับ ครับก็พวกเราทั้ง 4 คนนะครับ ก็จะพาทุกๆคนครับไปทำกิจกรรมดีๆตามชุมชนต่างๆ ครับผม
ครับก็คือของเฟิร์สกับข้าวตัง
ครับจะไปที่จังหวัดราชบุรีครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของทาง
ครับผม
CJ MORE ด้วยครับ
ครับก็คือ
ก็จะไปร่วมทำบุญกันที่มูลนิธิบ้านมานาโพธารามเพื่อสตรีและเด็กนั่นเอง
ครับผม
ในงานครบรอบ 18 ปีของ CJ MORE นะครับในวันที่
ครับใช่ครับ
28 ตุลาคมนี้
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
28 ตุลาคมนี้นะครับ เฟิร์สกับข้าวตังจะพาไปราชบุรีโดยที่จะมีผู้โชคดีทั้งหมด 40 คนด้วยกัน
ครับผม
ใครอยากรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะมาบอกนะครับว่าต้องทำยังไง ส่วนฟรีนกับเบกกี้
ค่ะ
เราจะไปทำกิจกรรมกันที่ไหนครับ
ไป
เต่า
ไปหาเต่า
ไปหาเต่า <laughs> หนูไปช่วยเท
ใช
o ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าค่ะใช่
่
ครับผมที่จังหวัดชลบุรีครับผมในวันที่
ที่ทางชลบุรีใช่ค่ะ
20 ตุลาค่ะ
ตุลา
20 ตุลานี้นะครับฟรีนเบกกี้จะพาผู้โชคดี 40 ท่านนะครับ ไปทำกิจกรรมด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับครับฟินนะครับ เราจะได้ไปร่วมกิจกรรมแบบ outdoor นอกสถานที่กับทั้งฟรีนเบกกี้แล้วก็เฟิร์สเข้าตังเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปร่วมกิจกรรม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ไม่ยากครับ ครับก็จริงๆมี 2 วิธีในการเข้าร่วมกิจพูดไม่ค่อยชัดเลยครับขอโทษครับ
ทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ครับก็สามารถเข้าไปซื้อสินค้าของทาง CJ MORE ครับขั้นต่ำ
ครับ
250 บาทต่อ 1 ใบเสร็จครับ และหลัง
ครับ
ครับผม
จากนั้นเนี่ยก็ทำการ add LINE Official @CJMORE ครับเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ครับผม
ครับ ครับผมแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิก
สปายการ์ดด้วย
ตัว Smile Card ครับใช่
นี่แหละครับบอกแล้วว่าง่ายๆนะครับ อยากจะให้ทุกคน add ไลน์ไว้นะครับ @CJMORE นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เฟิร์สกับข้าวตังบอกแล้ว ถ้าอยากเป็นหนึ่งในผู้โชคดี
ครับ
ต้อง add ไลน์เข้าไปแล้วก็ซื้อสินค้าที่
ครับ
CJ MORE 250 บาทต่อใบเสร็จ แล้วก็ไปลงทะเบียนด้านใน
ครับ
ใช่ครับ
ครับผมใช่ครับ
อันนี้จะคัดเลือกคู่ละ
ใช่แล้ว
30 ท่านด้วยกัน
ครับผม
รวมเป็น 60 ท่านที่จะไปร่วมกับ
ครับ
2 คู่จิ้นนี้นะครับ แต่หายไปไหนอีกคู่ละ 10 ท่านครับ
อ่า
ฟรีนครับ
อยู่ที่ออนไลน์ค่ะเพราะว่าเราจะต้องให้พี่ๆมาทำ challenge ใน TikTok กั่นใช่
ใช สายคอนเทนต์
ใส่คอนเทนต์แล้วก็ create ได้เลยค่ะแล้วก็ @CJMORE มาแล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะ
ก็คือเราจะมี challenge ใน TikTok กัน
ก็จะสุ่ม คนค่ะใช่
10 ท่านนะครับ 10 คนที่จะไปร่วมสนุกแล้วก็เป็นผู้โชคดีกับฟรีนเบกกี้แล้วก็เฟิร์สเข้าตังนั่นเองก็คือจะให้ไปทำ
10 ท่านใช่
challenge ใน TikTok เราจะเลือกมาคู่ละ 5 คอนเทนต์แล้วก็ให้เลือกเพื่อนไปด้วย 1 คน
ครับ
รวมกันเป็น 10 คนด้วยกัน แล้วทั้ง 2 กิจกรรมนี้นะครับ รวมกันก็จะกลายเป็น 80 ผู้โชคดีที่จะไปร่วมทำบุญแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆทั้ง 4 คนนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ ใครอยากไปบ้างครับ ยกมือกันทุกคนเลยนะครับ คนทางบ้านนะครับที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ ติดตามรายละเอียดให้ดีแล้วก็รีบมาสมัครรีบมาทำกันนะครับ นี่คือกิจกรรมฟินใจฟูกับคู่จิ้นฟรีนเบคกี้นะครับ วันที่ 20 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีนั่นเอง 28 ตุลาคมก็จะเป็นของเฟิร์สข้าวตังที่โพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม
ครับ
เอาละครับ วันนี้น้องๆมาร่วมงาน 18 ปี CJ MORE ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กัน น้องๆมีใครที่อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ เริ่มจากฟรีนกับเบกกี้ก่อนก็ได้ครับ
แฟนคลับ ใช่ ขอบคุณแฟนคลับ ด้วยกันโอเคขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเลยค่ะ ขอบคุณที่เติบโตด้วยกัน หวังว่าเอ้ยมาแล้ว <laughs> หวังว่าจะเติบโตด้วยกันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันใช่ค่ะเหมือน CJ MORE เลยใช่ก็อยากบอกว่าขอบคุณที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆวันค่ะรักนะ
ขอเสียงแฟนคลับฟรีนเบกกี้หน่อยเร็ว แล้วเฟิร์สกับข้าวตังนะครับ มีใครอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะยังอยู่เคียงคู่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะครับเราอยากพาทุกคนไปทำบุญด้วยกันนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องๆทั้ง 4 คนด้วยนะครับ น้องๆครับ แต่น้องๆยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากให้กับแฟนคลับด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับผม
งั้นเชิญน้องๆลุกขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเคลียร์เวทีนะครับ แฟนคลับครับ ขอเสียงให้ 4 คนหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์ร้องเพลงให้กับแฟนคลับทุกคนด้วย เริ่มจากใครก่อนดีครับฟรีนเบกกี้หรือว่าเฟิร์สข้าวตังดี
ฟรีนเบคกี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ฟรีนเบกกี้ก่อนเลยนะครับ
ได้ค่ะ
เอาแล้วถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาครับ ขอเสียงให้กับฟรีนเบกกี้หน่อยครับ
I still wonder if this is a dream that someone like you Well, stand here with me. Look into your eyes. I still get butterflies. Oh my, it's like a dream.
I'm not perfect, but somehow it's you who still love me. And yes, it is true. You make my heart flows more than you ever know. Angel is right here, this glow. So I wanna hold you tight
and tell you that
Oh, honey, I'll be with you by your side, forever be mine. You are the brightest star in the sky. Whatever you do,
I'm always here for you. Ooh. There will be no more blues, 'cause you fulfill my life.
Ooh, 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 ooh.
You fulfill my life.
Ooh, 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 ooh. So I wanna hold you tight
and tell you that
Ooh, honey, I'll be with you by your side, forever be mine.
You are the brightest star in the sky.
Whatever you do,
I do.
I'm always here for you.
With you. There will be no more blues, 'cause you fulfill my life. Ti amo,
Esh
mahal kita,
Cinta kamu,
Lo
Eu te amo,
Wa amo.
Saranginya.
I love you.
ขอเรียนเชิญทั้ง 4 ท่านขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า เรายังมีดอกไม้แล้วก็ของที่ระลึกนะครับ ที่จะมามอบให้กับน้องๆด้วยนะครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณวีทัศน์เสถียรธรรมครับ แล้วก็คุณนฤชนอธิธนนบูรณ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท CJ MORE จำกัดขึ้นมาบนเวทีด้วยครับเรียนเชิญครับ มีดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ มามอบให้กับน้องๆนะครับผม เรามีอีกช่อหนึ่งนะครับ ให้คนละช่อเลยครับ หลังจากนี้ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ทั้ง 6 ท่านเลยครับ แต่กล้องกลางก่อนนะครับ กล้องไหนยกมือได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ภาพนิ่งเรียบร้อยนะครับ อีกช็อตนึงครับจะขออนุญาตเก็บดอกไม้สักครู่นะครับ ขอเก็บดอกไม้อีกช็อตหนึ่งนะครับ เป็นช็อตที่ไม่มีดอกไม้นะครับ แฟนคลับถ่ายให้เต็มที่เลยนะครับ ขอกล้องกลางอีกหนึ่งกล้องนะครับ ขอกล้องด้านหลังหน่อยครับ ด้านหลังขอกล้องหนึ่งครับ ด้านหลังครับ กล้องแฟนคลับด้านหลังด้วยนะครับ อีกนิดนึงครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณพี่วีแล้วก็พี่ชนนะครับ รวมไปถึงขอบคุณฟรีนเบคกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังครับ ขอเสียงให้ทั้ง 4 คนอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ และนี่แหละครับคือแคมเปญเฉลิมฉลองครบรอบ 18 ปีของทาง CJ MORE ครับภายใต้แนวคิดขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันครับ ขอบคุณน้องๆทั้ง 4 คนเป็นอย่างมากเลยครับ และอย่าลืมนะครับว่าเรายังมีกิจกรรมนะครับกับน้องๆทั้ง 4 คนอยู่นะครับ ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ เป็นแคมเปญที่ CJ MORE อยากจะขอบคุณแล้วก็คืนกำไรให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะครับ และก็ทุกชุมชนที่อยู่เคียงคู่กับ CJ มาตลอด 18 ปีครับ ขอบคุณที่มารอกันตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้ใจแล้วก็วางใจใน CJ MORE มาตลอดมาแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกับแคมเปญนี้นะครับครบรอบ 18 ปี วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ก่อนจากกันไปครับพี่ๆสื่อมวลชนคนไหนครับอยากจะสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับเรียนเชิญที่บาร์คาเฟ่ด้านหน้านะครับ
โอเค
โอเคก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอืม
กับงานวันนี้เนาะก็ <laughs> สภาพเราก็จะยมๆหน่อยนะ เพราะว่าตั้งแต่ประมาณตี 1:30เนาะที่เรามาอย่างที่บอกไป
อืม
แต่ว่าวันนี้ถึงจะเป็นเวลาแค่ก็ไม่นานเนาะประมาณตอนนี้ประมาณจะเที่ยงงานเริ่มจริงๆประมาณ 10:30ได้อะ
อ่า
อ่ะฮะก็ถือว่าจริงๆเราเห็นเขานิดๆหน่อยๆเราก็โอเคแล้วล่ะ เราก็ happy มีความสุขแล้วก็อย่างที่เห็นน้องๆก็มีมาพูดคุยนิดหน่อย แล้วก็มีมาร้องเพลง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่น้องจะมีร่วมกับ CJ ด้วยเนาะก็เดี๋ยวจะลุ้นเป็นผู้โชคดีกัน คิดว่าจะเล่นแหละ แต่ว่า
บ๊ายบา ย
จะมีแต้มบุญไหมก็อีกเรื่องหนึ่งก็มัน
ค่ะ
250 บาทต่อ1ใบเสร็จไง
ก็เดี๋ยวเอาชื่อคุณหนึ่งเล่นแหละเผื่อจะได้แบบพึ่งแต้มบุญเขา
เพราะว่าเพิ่งไปทำบุญไหว้พระ9วัดมาก็ต้องหวัง่พึ่งแต้มบุญหน่อย
อ่าใช
เนาะเราว่าก็จะเล่นแหละก็ลองดูลุ้นๆเอาไม่เป็นไรค่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
อืม อืม
โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่น่าจะพูดอะไรเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะไม่ไหวกันแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะไปกินข้าว <laughs> แล้วก็กลับบ้านไปนอน เนาะโอเคนะครับ
อืม
ก็
โอเค
วันนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ happy วันเกิดได้เจอหน้าน้องเขาก็โอเคละวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะ
อืม อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย